ตัวแรกนะครับของคุณปรีดาเขตคันนายากรุงเทพมหานครนะครับผมไม่ติดโน้ต ตัวต่อไปนะครับของคุณปัณณวิทย์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็จ่ายหมดแล้ว สวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับท่านอีกแล้วนะครับวันนี้ที่รอคอยครับผมพินมาแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะรีวิวสองตัวก่อนนะครับเป็นรุ่นใหญ่หน้าสิบนิ้วหนาสามนิ้วไม้ประดู่นะครับผมจริงๆจะมีทั้งหมดอยู่ข้างนอกนั้นนะครับทั้งหมดสิบหกตัวนะครับแล้วก็ จะเป็นรุ่นเล็กนะครับผมจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้นะครับผมแต่ว่าจะรีวิวในรอบถัดไปนะครับยังไม่ได้เช็คใดๆนะครับผมเมื่อคืนนี้เช็คได้สองตัวแค่นี้ก่อนนะครับรุ่นใหญ่นะครับผมตามคิวนะครับ ตัวนี้นะครับผม ไม้ประดู่นะครับผมหัวหน้าไม้โมกนะครับ โปร่งไฟฟ้านะครับผม กว้างสิบนิ้วหนาสามนิ้วนะครับผมอ่ะตัวแรกก่อนนะครับผมจะเป็นของคุณ ปัณณวิทย์นะครับผมอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการจ่ายมาหมดแล้วนะครับผมนี่ก็จะสั่งพิเศษหน่อยนะครับผมใส่ขอบใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เอาอีกตัวก่อนนะครับอีกตัวก่อนอีกตัวก่อนนะครับ ของคุณ คุณปรีดานะครับเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนี่ก็จ่ายแล้วนะครับผมจะมี tuner ด้วยนะครับมี tuner ด้วยนะครับแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมี ไม่ติดโน้ตนะครับผม ตัวนี้ก็ไม้ประดู่เหมือนกันนะครับผมโอ้ ใส่เวลานะครับในการเช็คนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้หลังจะเป็นสีนี้นะครับผม จริงๆแกอยากได้โทนเดียวทั้งหมดแต่ว่าโอ้ไม้หายากจริงนะครับผมแต่ว่าก็ใส่ขอบตรงนี้ให้ไปเลยนะครับผมพิเศษเหมือนกันนะครับอ่ะของแถมนะครับก็จะมีสายสะพาย Fender ตัวนี้นะครับผมสายสะพาย pick Fender สองตัวแล้วก็ที่เก็บ pick แบบนี้นะครับมีกาวในตัวนะครับติดได้เลยนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะติดประมาณนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับผม แล้วก็ถ่านเก้าโวลต์นะครับผมรอบนี้ถ่านตัวนี้จะมากับ กับพิณเลยนะครับผมจะมากับ R ตัว อี คิว ตัวนี้นะครับผมอาทีนี้แนะนำวิธีใช้ก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับทุกรุ่นนะครับผมถ้าเป็น อี คิว แบบนี้นะครับผมก็จะมี เบสก็คือเสียงทุ้มนะครับผมเบส แล้วก็ mid middle medium medium ก็คือเสียงกลางนะครับผมเอาไว้กลางๆแหละครับผมแล้วก็ treb treble ก็คือเสียงใสนะครับผมเสียงแหลมส่วน presence ตัวสุดท้ายนะครับก็คือประมาณว่าเสียงอยู่ใกล้ไกลตู้อะไรประมาณนี้นะครับคือเอาไว้เอาไว้บนสุดมันก็จะคล้ายๆดังใกล้หูประมาณนี้นะครับจะเหมือนว่าระยะระยะระยะห่างจากตู้นะครับประมาณนั้นนะครับผม แล้วทีนี้ฐานนะครับแนะนำว่า ใครที่ไม่ได้ต่อแอมเลยนะครับผมบ่ต้องใส่คาไว้เลยครับนี่นะครับหลายท่านนะครับถามผมมานะครับให้กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับลงเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับผม แล้วก็จะบังคับขั้วนะครับนะครับใส่ผิดจะไม่ลงนะครับผมแต่เวลาไม่เล่น คือมีถามมาเพื่อนเลยครับว่าคันเอาทานออกพิณสีดังบอกก็คือดังปกตินะครับแต่เขาเล่นโปงนะครับเล่นโปงก็คือดังปกติ ฐานนี้เอาไว้ใส่เวลาเราต่อแอมเท่านั้นทำไมไม่ให้ใส่คาไว้บางคนคาไว้สองปีก็มีนะครับผมโทรมาถามผมนะครับว่าเอาทานออกจังไดต่อแอมคือบดังคือทานเบิดแล้วก็มันขัวมันละลายไหมครับพอขัวละลายก็จะไปดึงสปริงข้างในนี้ติดขาดออกมาเลยนะครับประมาณนั้นนะครับเหมือนอ่าเหมือนรีโมททีวีนะครับเหมือนทุกอย่างนะครับที่เราใช้ถ่านแล้วเราใส่คาไว้นะครับมันก็จะละลายนะครับผมอ่ะโอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะลองไฟให้ฟังก่อนนะครับผมจะประมาณนี้นะครับโอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งลองเสียงก่อนนะครับ ทีนี้การลองนะครับผมเอาของคุณปรีดาก่อนนะครับ อันนี้คือ pick ศูนย์จุดสี่หก ทั่วไปนะครับผมจะลอง pick ตัวนี้ก่อนนะครับผมเสียงมันจะใสครับ นี่นะครับตั้ง action ให้เรียบร้อยนะครับผมก็คือเล่นง่ายนะครับผมผมว่าอยากเอาไว้ต่ำหลายหนึ่ง ถ้าต่ำหลายเสียงจะเบานะครับเสียงจะเบาแล้วก็เวลาดีดแรงก็อาจจะมีติด phase ด้วยนิดๆประมาณนั้นนะครับผม ก็ตั้งไว้พอดีเพราะว่า ถ้า ตั้งไว้ต่ำมากนะครับผมอนาคตพิณก็ พอพิณมันอันนี้สนิทนะครับพวกสีพวกอะไรสนิทมันอาจจะเปลี่ยนคออาจจะเปลี่ยนรูปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าของผมนี่จะมีเหล็กปรับคอทัดหลอดอยู่ในนี้นะครับผมสามารถปรับคอแอนคอแอนก็คือโค้งขึ้นนะครับผมคอโก่งก็คือโค้งลงอย่างนี้นะครับผมนั่นก็คือปรับให้ตรงได้เหมือนกีตาร์เลยนะครับผม นี่นะครับผม อ่ะ ลองฟังเสียงสดของคุณ ตัวนะครับผม ของคุณ ปัณณวิทย์นะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็จ่ายมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปิ๊กนะครับ อันนี้ก็เป็นปิ๊กบางเหมือนกันแต่เป็นของดาว่านะครับก็จะหนากว่าแต่ว่าจะอ่อนนะครับเสียงจะทุ้มกว่านะครับผม เนี่ยนะครับผมปิ๊กสำคัญนะครับสำหรับเสียงนะครับผม จริงๆผมถนัดปิ๊กตัวนี้หลายกว่านะครับเวลาเล่นนะครับเพราะว่าเล่นมาตลอดนะครับผม นี่อันนี้ปิ๊กบางครับผม ประมาณนี้ครับผม เหมือนกันนะครับสเปคเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นคอเมเปิลนะครับผมเข้ากับสีหัวนาคนะครับ fingerboard จะเป็นไม้พยุงนะครับผมอ่ะทีนี้จะลองไฟให้ดูนะครับเวลาเอาไปถึงนะครับให้ลองไฟนะครับผมใช้แอมธรรมดานะครับแอมใหญ่เอามาลองแบบนี้บ่ได้ครับเพราะว่ายังว่าตีเพราะว่าแอมใหญ่นะ ดอกสิบแปดครับดอกสิบแปดแค่เขาเปิดพระท่านได้ต่อพิณต่ออย่างกระดังฟูเสียงลมนะครับเสียงลมจากแอมนะครับมันดังรบกวนซื่อครับ อ่ะ ต่อแอมนะครับทีนี้ให้เราเช็คว่าเสียงออกเสมอหรือเปล่าแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะครับเคาะดู <coughs> เคาะตรงตรงสายเลยนะครับตรงนี้ข้างสายก็ได้นะครับผม แป๊บหนึ่งเปลี่ยนปิ๊กก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ข้างล่างจะเป็นเปียโซ่นะครับผม ต้องดังเท่ากันคือออกแรงเท่ากันเวลาเราดีดนะครับผม แบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับเสียงแอมผมไม่ค่อยมวนครับ อ่ะเหมือนกันนะครับลองตัวนั้นให้ดูเลยนะครับผม เพิ่งมาได้ เมื่อวานนี่ครับมาเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็เลือกคู่กันนะครับนี่ก็คือไม้ขนุนนี่ก็เลือกคู่กันนะครับทั้งหมด สิบหกตัวว่างสี่ตัวนะครับฝากจองมาด้วยครับผมรุ่นนี้ ห้าพันสองร้อย นะครับรุ่นนี้ แปดพัน นะครับแต่ตัวนี้สั่งพิเศษนะครับก็เพิ่มอีก สี่ห้าร้อย นะครับผมใส่ขอบใส่อะไรทุกอย่างนะครับเลือกโทนสีไม้ด้วยนะครับผมว่างสี่ตัวรุ่นเล็กนะครับว่างสี่ตัวนะครับแต่ตอนนี้มีเจ้าของจองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาลองต่อไฟตัวนี้ให้เลยนะครับผมจะได้ทดสอบกันไปเลยนะครับ สดๆเลยครับผมเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังแต่ว่าผมจะไม่ต่อแอมเล่นนะครับผมเอาเสียงสดจะได้รู้ไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ก็คือเสียงเสมอครับดีดคอยแห้งซ้ำกันดังซ้ำกัน โอเคเดี๋ยวตัดภาพก่อนเดี๋ยวทีนี้จะเล่นให้ฟังเสียงสดเล่นประกอบจังหวะนิดนึงนะครับมันค่อยมวนนะครับผมคันใส่จังหวะผมเด่นบ่ค่อยถนัดครับผมโอเคครับผมตัวแรกนะครับของคุณปรีดาเขตคันนายากรุงเทพมหานครนะครับผมไม่ติดโน้ตแล้วก็สั่ง
โอเคตัดภาพ
tuner เพิ่มไปด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในนี้มีฐานให้ด้วยนะครับผมถ้าฐานหมด ซื้อในเซเว่นก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ฟังเลยลายสีโคตรตะบูนเหมือนกันเลยนะครับสองตัวนะครับผมไม่ได้ต่อแอมเสียงสดสดครับผมต่อแอมกับว่าได้ยังดอกครับเพราะว่าติดแต่งให้ม้วนปานไหนก็ได้ประมาณนั้นนะครับผม ขอให้เสียงเสมอเป็นพอนะครับผม ฟังเลยครับ โอเคครับผม <coughs> ขออภัยครับ ตัวต่อไปนะครับผม ของคุณผมเริ่มให้ใหม่เลยนะครับผม ตัวต่อไปนะครับของคุณ ปัณณวิทย์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนี่ก็จ่ายหมดแล้วนะครับผม tuner มีแล้วแล้วก็ไม่ติดโน้ตนะครับผม เอาฟังเลยครับ ต่อเลยครับ สลับไปสลับมาให้ฟังซื่อๆดอกครับผม พอดีรีวิวหน่อยครับ โอเคนะครับผมโอเคนะครับผมก็จบพอแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับทุกท่านนะครับผมที่เหลืออีกสิบสี่ตัวนะครับผมก็วันนี้จะเช็คให้เสร็จนะครับคิดว่าเสร็จนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรต้องแก้เยอะนะครับผมก็จะมารีวิวพรุ่งนี้นะครับแล้วก็คิดว่าทันนะครับแต่ตัวเนี้ย ก็จะเดี๋ยวก็จะแพ็คส่งไปเลยนะครับผมอาจก็จะที่ทันบ่เนาะครับที่คำแล้วนะครับผมอาจจะไม่ทันนะครับอาจจะได้ส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับที่ยุ่งยากจะน้อยสังเกตนะครับจะมาซิวขึ้นนะครับจับพินนะครับขัดพินมาดิผมเล่นผมเจ็บนิ้วจังน้อยนะครับว่าแม่นอย่างนี้ครับผมมาขัดเฟสแต่งเฟสนะครับแต่งเฟสมันจะวิเศษเด็กออกมาโดนนิ้วจังน้อยนะครับกดบ่ค่อยลงปันใดจากลงปันใดแต่ว่าการันตีนะครับเล่นง่ายกดง่ายนะครับตั้ง action ให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ